สักวันหนึ่งเราจะโต
จอห์นสัน
สวัสดีวันปีใหม่ ตาพวงท่านสุข
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผิดงานผิดงานผิดงาน นี่มันวันเกิดป้ามาเรียเขาไม่ใช่ปีใหม่
เอ้ยไอ้จอสั้นมันก็อย่างนี้แหละนิสัยกับปากกับใจมันไม่ตรงกันหรอกดีมากหลานดีมากหลาน
คงอย่างนั้นกระมัง อันที่ผมอวยพรปีใหม่ให้ป้ามาเรียก็เพราะว่าเป็นวาระดิถีขึ้นปีใหม่เอ๊ะไม่ใช่วาระดิถีอายุครบปีใหม่ของป้ามาเรียไง
แหมดีมากหลานนัก <laughs> มันน่าเอ็นดูจริงๆ
แกไอ้พวกวัยรุ่น แกไม่เอาไหนเลยแกเนี่ยดีแต่ตั้งแก๊งไอ้เกกมาเหล็กเกเรเนี่ยแล้วเมื่อไหร่แกจะเลิกฮะ
ว่างๆว่าจะเลิกเหมือนกันแหละพ่อ
ทำไมอ่ะ
แต่มันติดเนี่ยมันติดแก๊งไอ้จุ๋ม
แก๊งไอ้จุ๋มเหรอ
ใช่ป้าแก๊งไอ้จุ๋ม ไอ้แก๊งละทำ ป้าคิดดูสิมันเที่ยวเป่าประกาศแหกปากบอกชาวบ้านเขาว่าอีกหน่อยเนี่ย เจ้าแห่งมอเตอร์ไซค์ผาดโผนเนี่ยจะต้องตกเป็นของมัน
เจ้าแห่งมอเตอร์ไซค์ผาดโผนเท่านั้น ที่แก๊งจุ๋มต้องการ แล้วก็อีกไม่นาน เราจะต้องเอามันมาอยู่ในกำมือของเราให้ได้ เราเป็นหัวหน้าแก๊งเราต้องทำได้ โอ้ยแม่ตกตกโอ้ยแม่ตกแตกตกตก โอ้จุ๋มมาทำไมไม่ให้ซุ้มให้เสียงฮะ
ก็จุ๋มไม่รู้นี่คะว่าจะให้เสียงอะไรดีเสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันหรือว่าเสียงครวญจากริมโขง
จะบ้าเนอะขาเฮลที่ไหนเขาใช้เสียงครวญจากริมโขงว่าโถ่ สงสัยฉันจะคิดผิดแน่ๆที่เอาชื่อเธอมาตั้งเป็นชื่อแก๊งเนี่ย
ก็คุณคิดไม่ออกต่างหากล่ะคะคุณก็เลยยืมชื่อจุ๋มมาตั้งชื่อแก๊งในที่สุด
ถ้าฉันไม่เห็นว่าเธอเป็นญาติห่างๆนะ ฉันไม่เอามาร่วมแก๊งด้วยหรอกเธอนะไม่เห็นจะมีท่าอะไรเลยวันหนึ่งก็ยิ้ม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 แบบแต่นางสาวไทยอย่างนั้นแหละไม่เห็นจะมีท่า
แต่ก็สวยไม่ใช่เหรอคะ
สวย ดูเล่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 
Love me sweet, never let me go. You have made my life complete, and I love you so.
Love Me Tender เพลงแห่งการเปิดศึก อุ้ยกลัว
ใช่จม เราจะเปิดศึก
แต่คราวนี้นะ เราทำเพื่อเจ้านะองอาจลูกรัก
พ่ออย่าบอกนะ ว่าพ่อจะร่วมมือ ขโมยตำราสมุดเพลงมอเตอร์ไซค์ผาดโผนจากป้ามาเรีย
ถ้าพ่อจะไม่บอกหรือบอกเนี่ยมีอะไรหรือเปล่า
ฟังให้ดีนะ ข่าวออกมาแล้วว่าคืนนี้นะ มันจะจัดงานปาร์ตี้แล้วก็มีแซยิดเล็กๆใช่ไหม นี่คือโอกาสทองของเราแล้ว
เนี่ย พวกแก มาทำไม
มาซื้อดอกไม้
ดอกอะไร
มีเยอะดอกเลย คุณป้าเชิญเลือกเลยครับ คุณป้าแห่งชาวร็อกของพวกเราไงครับ
ขอบใจขอบใจมาหาดอกไม้นี่ก็สวยงามสมกับที่ตั้งใจเลือกไม้ป่ะมันช่างมันเที่ยว
มันต้องสวยสิครับดอกไม้อันนี้เพราะเราตั้งใจมามอบให้แก่เจ้ามอเตอร์ไซค์ผาดโผนนี่ครับ
ไม่เจอกันหลายเดือนนะดูแกเป็นคนมีน้ำใจเหลือเกินคารม
อ๋อสำหรับผมนะครับ น้ำใจผมมีมากอยู่แล้ว ยังจำได้ไหมครับที่เราประกวดเพลงร็อกด้วยกัน แล้วคุณแพ้ผมอะรอเอลิสแพ้ผมอะจำได้หรือเปล่า
ที่ไหน
แล้วผมเองแสดงความมีน้ำใจเป็นนักกีฬามาปลอบคุณว่า แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร
ก็พวกแกมันมาจริงๆอ่ะ
มารจริงเหมือนมารหัวขนไหมคะ
เอ๊ะ แล้วนี่มาทำไมเนี่ยฮะเรายายจุ๋ม
มาตามแผนค่ะ
โอ๊ยอะไรนะ อ๋อมาตามแผนเซอร์ไพรส์ป้ามาเรีย
นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละจะเลยจะเลย
เออใช่แล้วนี่
อ้าวทุกคนดื่ม
ดื่ม
สิเขาคุยสิ
ค่ะคุย เรามาคุยกันดีไหมคะ
คุยได้ คุยไม่ได้
แหมคุณจอห์นสันทำไมต้องพูดกระแทกเสียงอย่างนั้นด้วยล่ะคะ
จะคุยอะไรก็คุยไปเลย
คุยอะไรก็ได้เหรอคะ คุยอะไรก็ได้เหรอคะ คุณป้าคะคือคุณองค์อาจหัวหน้าหนูกับคุณอาคารมเนี่ยนะคะเขาให้หนูมาชวนคุณป้าแล้วก็ทุกๆคนคุยค่ะ
ดี
ก็ดีแล้วคุยต่อไปดิ
เขาจะให้หนูชวนคุยนะคะแล้วเขาก็จะขโมยตำรามอเตอร์ไซค์ผ่าน เดี๋ยวสิ คุณป้ายังไม่ได้บอกเลยนะคะว่าอยู่ที่ไหน
ใจจุ๋ม
เอ๊ะ แล้วมันเรียกชื่อจุ๋มทำไม อยู่ตรงไหนคะ
ที่แท้พวกแกมีแผลเหรอ
นี่ใจจุ๋มเดี๋ยวไม่ต้องไปมานี่ฉันชักถูกใจคนนี้ซะละแต่แกสองคนนั่นน่ะออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้
ป้าฉันไล่แกสองคนแล้วไป ไม่ต้องทำตัวเหมือนหญิงวันหรอก ชอบหลบตามพุ่มไม้
แล้วจะให้แอบที่ไหนล่ะคะ
แล้วทำไมเจอหน้าผมแล้วต้องแอบ
ก็คุณไม่ชอบจุ๋มนี่คะ
ทำไมคุณถึงซื่ออย่างนี้ฮะ
แม่จุ๋มก็สอนจุ๋มว่า เราอะ เกิดที่บางซื่อ เราก็ต้องทำตัวซื่อให้เหมือนกับชื่อบางไงคะ
จริงๆแล้วเนี่ยนะ ผมอยากจะเกิดที่บางซ่อนจังเลย ผมจะได้ซ่อนอะไรเอาไว้ในใจ อาทิเช่น ความรัก เป็นต้น แต่เสียดาย ดันไปเกิดที่ประเทศไทยเหมือนกัน แล้วก็ไปเกิดที่บางสะเล ก็เลย สะเลไม่มีความหมาย ไม่รู้จะทำตัวสะเลยังไง
แหมตัวคุณเองก็ยังไม่รู้ แล้วอย่างจุ๋มมันจะไปรู้อะไรล่ะคะ
สาวแสนซื่อ ซื่อจนผมแทบจะซ่อนอะไรไว้ไม่อยู่แล้ว อาทิเช่น ความรักเป็นต้น งั้นไม่ซ่อนละ
แล้วมันเกี่ยวอะไรต้องมากุมมือจุ๋มด้วยล่ะคะ
วิใครมาเราไปหลบข้างหลังก่อนดีกว่าแล้ว
หลบทำไมล่ะคะ
ก็เผื่อเป็นป้ามาเรียเขินแย่เลย
ที่รักเรามานั่งรถที่นี่กันก่อนดีกว่า เย็นใจ องอาจ องอาจต้องสัญญานะว่าจะแต่งงานกับเจอซี่จริงๆ
ชัวร์ปัดเล
ถ้าสมมติว่าจัดการกับป้ามาเรียได้นะ ฉันได้เป็นใหญ่ จะมีลูกกี่คน จะผู้หญิงผู้ชาย จะชื่ออะไร ไปโรงเรียนเพื่อนก็ไม่กล้าล้อ เพราะฉันเป็นเจ้าแห่งมอเตอร์ไซค์ผาดโผน
ก็คืนนี้ไง5 ทุ่ม องอาจก็จะได้เป็นใหญ่โดยที่มีเจอซี่ช่วย
ใช่
ทำอะไรกันมืดมืดหลาน
ป้า
มาเรีย
ทำไมเสียงป้าแปลกๆคะ โอ้ยทำไมอ้วนแปลกๆโอ้สูงแปลกเชียว
ป้าไปร็อกผับมา ดื่มมากไปหน่อย ก็เลย อ้วนเปลี่ยน เสียงเปลี่ยนแล้วก็สูงเปลี่ยนเล็กน้อย
แกจะเปลี่ยนยังไงแกก็คือนางมาเรียที่ข้าต้องการ
ข้าก็ต้องการแกเหมือนกัน
เฮ้ยอะไรพ่ออะไรกันอะใครอะพ่อ
ก็ไม่รู้มันไงมันสมัครเป็นของผู้ของพ่อแหละพ่อรับมาเนี่ย
เฮ้ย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  ในที่สุดหน้ากากของแกก็ถูกกระชากออก
ป้าก็อยากจะกระชากหน้ากากป้าออกเหมือนกัน
นี่เป็นใครวะนี่เป็นใคร จะไม่ใครไม่สำคัญอ่ะแกพ่อสวยตีเลย ตีอะไรไปนู่น
ออกไปและจำใส่หัวกระบาลไว้ ว่าหนังสือเพลงมอไซค์ผ่านพ้นต้องเป็นของบ้านนี้บ้านเดียวเท่านั้น
เด็ด
ไม่รู้
เด็ดจริงๆ
บนถนนสายดนตรีแห่งเนี้ย ผมต้องกล้าหาญ และสัญญาว่าจะเอาน้องสาวกลับคืนมาให้ได้ สักวันหนึ่งเราจะโต
จอห์นสัน
คุณต้องอยู่ข้างๆผมนะจุ๋ม
ฉันจะไม่อยู่ข้างหน้าและข้างหลังคุณเลยนะคะ
กลับมาทำไมอ่ะหรือสำนึกผิดแล้ว
ไม่รักหนูแล้วอ่ะ
โอ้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 ไม่ต้องร้องนะไม่ต้องร้องนะสักวันหนึ่งเนี่ย น้องก็จะต้องเจอผู้ชายดีๆหล่อๆ smart อย่างพี่เนี่ย จริงๆนะ แต่คงจะหายากสักหน่อยแต่คงต้องเจอสักวันหนึ่งนั่นแหละนะ แต่จุ๋มอะเจอแล้วนะจ๊ะ
เจออะไรคะ
เล่นจะจบแล้วยังไม่รู้เรื่องเลย ยังไม่รู้เรื่องอีก ไม่รู้